คือด้วยความที่ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยเกิดมาเป็นสองสปีชีส์ที่ไม่เหมือนกันเหมือนถ้าเกิดทางหยินหยางมันจะมีกลางวันกับกลางคืน มีแต่กลางวันมีแต่พระอาทิตย์ไม่มีกลางคืน โลกนี้มันก็คือเราไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันพอดี <laughs> มีแต่กลางคืนไม่มีกลางวัน มันก็ไม่น่าอยู่โลกมันสวยงาม เพราะว่ามันคือความแตกต่าง บางสิ่งบางอย่างที่ผู้หญิงทำบางสิ่งบางอย่างที่ผู้ชายทำไป เป็นการกระทำเดียวกัน แต่ผลลัพธ์ออกมาคือไม่เหมือนกัน เช่นครูเคทยกตัวอย่างนะคะว่าหมากัดครูเคทครูเคทก็เจ็บใช่อ่ะอีกความหมายหนึ่งใช้องค์ประกอบเหมือนกันหมดทุกอย่างครูเคทกัดหมา <laughs> เรื่องราวคือเปลี่ยนหน้ามือเป็นหลังมือเลยใช่ป่ะสามสิ่งที่ทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าถ้าเกิดผู้ชายทำแบบนี้กับเธอ เธอจะรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองไปเลย เธอจะรู้สึกว่าเธอไม่ได้รับความรักที่เพียงพอ มีทั้งหมดสามไม่สามข้อ ข้อแรกคือไม่เห็นผู้หญิงเนี่ยไม่ชอบเลยที่ผู้ชายจะไม่เห็นเธอ เหมือนกับผู้ชายเพิกเฉยกับเธอ ไม่เห็นเธอ ไม่พูดถึงเธอ เหมือนกับว่าเธอแต่งตัวมาซะสวยเลยแล้วก็แบบไม่ชม ผู้หญิงก็ชอบถามว่าเฮ้ยฉันแต่งตัวสวยไหมอะชอบให้ผู้ชายพูดชมอะแต่บางทีหลาย ๆ ครั้งผู้ชายเขาก็งงอะจะต้องพูดชมอะไร คือไม่ใช่ว่าเขาไม่เห็นเขาเห็นแต่เขาไม่พูด ผู้ชายเนี่ยเขาไปเจอเพื่อนผู้ชายด้วยกันเองเขาก็จะเป็นคนที่แบบคุยกันเรื่องฟุตบอลเรื่องธุรกิจเขาจะไม่มานั่งแบบเฮ้ยนายกางเกงนายสวยว่ะซื้อที่ไหนวะเฮ้ยขอจับผ้าหน่อยดิคือถ้ามันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เขาต้องการจริง ๆ มากๆอ่ะเขาก็จะไม่พูดถึงสิ่งสิ่งนั้นเลย มันไม่ได้อยู่ในความสนใจของเขาเลย แต่ตรงกันข้ามผู้หญิงเวลาเจอเพื่อนผู้หญิงด้วยกันเองเฮ้ยตุ้มหูสวยอะซื้อที่ไหนอะฉันอยากได้กระโปรงแบบนี้แกรู้ไหมว่าเพจไหนขายร้านไหนขาย ผู้หญิงเขามีความสนใจกับเรื่องพวกนี้เขาอยากให้คนสังเกตเขาเขาอยากให้คนเห็นเขาเขาอยากให้คนพูดถึงเขา ซึ่งในเวลาที่เขามีแฟนเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบนั้นเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากให้คนรักของเขาเห็นเขา บางทีผู้ชายก็ต้องแสดงออกทางด้านนี้ว่าเฮ้ยวันนี้เธอแต่งตัวสวยนะเฮ้ยวันนี้เธอแต่งหน้าสวยอะบางทีผู้หญิงก็แบบฉันอ้วนอะดูสิฉันอ้วนมากเลย ซึ่งผู้ชายก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่อ้วนเลยเธอน่ารักเธอสวยสำหรับฉันเสมอนี่แหละคือสิ่งที่ผู้หญิงต้องการ บางทีอะที่ผู้ชายเขาไม่ทำอะไม่ใช่เพราะเขาไม่รักเรานะ ไม่ใส่ใจเรานะ แต่เขาถูกสร้างมาเป็นแบบนั้น เขาเป็นเพศที่ถูกสร้างมาเป็นนักล่าเป็น hunter เขาเขามองไปเลยว่า วันนี้เขาจะออกไปล่าสัตว์เพื่อเอากลับมาให้ลูกเมียกิน ส่วนผู้หญิงเนี่ยก็อยู่บ้านดูแลลูกดูแลบ้านเฮ้ยแบบลูกเป็นยังไงบ้านเป็นยังไงบ้านช่องเป็นยังไงน้ำเป็นยังไงมีน้ำกินกันหรือยังมีอาหารกินกันหรือยัง ซึ่งผู้ชายอ่ะเขาไม่สนใจเขาถูกสร้างมาเพื่อมองไปถึงเป้าหมาย มองไปถึงจุดมุ่งหมายปลายทาง มองไปถึงความสำเร็จ แต่ผู้หญิงถูกสร้างมาเพื่อมองให้เห็นกระบวนการเห็นรายละเอียดในชีวิต อยากให้ผู้หญิงสื่อสารจากหัวใจว่าฉันต้องการแบบนี้ ข้อที่สองสิ่งที่ผู้หญิงไม่อยากได้รับจากผู้ชายคือไม่เข้าใจ ความไม่เข้าใจเนี่ยทำให้ผู้หญิงเนี่ยเจ็บปวดมากแล้วก็รู้สึกแฟนฉันไม่เข้าใจฉันเลยอะทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้นทำไมเขาถึงแข็งกระด้างทำไมเขาถึงไม่รู้สึกว่า ฉันเป็นคนยังไงฉันต้องการอะไรจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าเขาไม่มีความรักไม่เข้าใจคุณนะเอ่อเวลาที่ผู้หญิงเนี่ยมีปัญหาไปทำงานแล้วมีปัญหากับคนที่ทำงานหรือทะเลาะกับเพื่อนหรือทะเลาะกับครอบครัวเธอกลับมาบ้านใช่ไหมเธอก็มาเล่าให้คุณฟังเฮ้ยวันนี้ฉันทะเลาะกับหัวหน้ามาหัวหน้าว่าฉันอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นฉันนะรู้สึกแย่มากเลยในขณะที่เธอกำลังเล่าเล่าเล่าสาธยายความในใจเนี่ยผู้ชายดันพูดขึ้นมาว่าครั้งต่อไปเธอต้องทำแบบนั้นนะตอนที่เขาว่าเธอเธอกำลังทำอะไรอยู่ไหนบอกมาซิว่าตอนที่เขาตำหนิเธอเนี่ยเธอไปทำอะไรเธอทำอะไรเขาเขาถึงตำหนิเธอผู้ชายพยายามจะแก้ไขคนรักทันทีทันใดผู้หญิงก็ค่อยแบบทำไมแฟนฉันถึงทำร้ายจิตใจฉันมากขึ้นรู้สึกแย่มากขึ้นกว่าเดิมจากที่แบบต้องการใครบางคนที่จะเข้าใจแต่ตอนนี้ผู้หญิงแบบกลับรู้สึกว่าเธอเหมือนถูกซ้ำเติมจริงๆแล้วผู้ชายเขาไม่รู้ผู้ชายเป็นเพศที่เป็นนักแก้ปัญหาต้องการให้ปัญหานั้นจบไปถึงแม้ว่าปัญหานั้นจะไม่จบไปผู้ชายก็จะพยายามทำให้ปัญหาใหญ่นั้นกลายเป็นปัญหาเล็กในทางตรงกันข้ามผู้หญิงอ่ะที่มาเล่าปัญหาให้ผู้ชายฟังเพราะว่าผู้หญิงต้องการคนคนหนึ่งที่จะเข้าใจเธอผู้หญิงต้องการคนคนหนึ่งที่จะรับฟังเธอว่าเธอกำลังรู้สึกอะไรเอาตรงๆนะเธอก็อยากให้แฟนอะมาเข้าข้างเธอ stay by my side เธอไม่ได้ต้องการหาคำตอบว่าเธอต้องทำอะไรยังไงผู้หญิงเนี่ยเป็นเพศที่ชอบเมาท์มอยคุยกับเพื่อนผู้หญิงด้วยกันคุยกันได้นานคุยเรื่องเดิมๆคุยซ้ำๆเวลาคุยก็คุยแล้วก็ยิ่งอินอีเพื่อนก็อินมากขึ้นหุยแกนี่มันใช้ไม่ได้เลยนะไอ้คนคนนั้นมันแย่มากเลยนะเพื่อนสาวก็มาเข้าข้างนางอะนางก็รู้สึกดีก็ยิ่งชอบคุยกับเพื่อนก็รู้สึกแบบเพื่อนเข้าใจฉันทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นพอคุณทั้งสองคนเกิดตั้งกำแพงขึ้นมาในหัวว่าแฟนไม่เข้าใจแฟนไม่รักฉันเริ่มมีกำแพงต่อกันมันก็เริ่มแบบทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันระหองระแหงโดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะไอ้ความคิดเล็กๆน้อยๆที่มันสะสมเข้าไปในชีวิตคุณนั่นแหละข้อที่สามคือความไม่ปลอดภัยผู้หญิงเนี่ยเป็นเพศที่ถูกสร้างมาถ้าทางฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยเขาเรียกสารคัดหลั่งทางธรรมชาติเนี่ยผู้หญิงจะเป็นเพศแม่เป็นเพศที่เอ่อให้ความปลอบประโลมใจคนอื่นให้ความเห็นอกเห็นใจคนอื่นได้ดีกว่าเพศชายเธอจะรู้สึกว่าถ้าอะไรที่เธอให้คนอื่นได้เนี่ยเธอจะให้ให้ด้วยความรักความเมตตาแต่หลายๆครั้งที่เธอดูแข็งกร้าวขึ้นมาเธอดูน่ากลัวเธอดูอันตรายมากเลยนะผู้หญิงคนนี้เพราะว่าเธอไม่ได้รับความปลอดภัยผู้หญิงเนี่ยต้องการความปลอดภัยแต่ผู้ชายอ่ะเขาจะไม่ค่อยแสดงออกเรื่องพวกนี้บางทีการที่เขาไม่โทรศัพท์มาหาการที่เขาไม่ไลน์มาหาผู้หญิงก็ไปตีความว่าเขาเป็นคนไว้ใจไม่ได้เฮ้ยเขาไปกับใครหรือเปล่าเออแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ผู้ชายถูกสร้างมาเป็นนักล่าเพราะฉะนั้นวันๆหนึ่งที่เขาทำอะไรไปเนี่ยเขาก็จะไปโฟกัสในสิ่งที่เขาอยากทำในเป้าหมายของเขาในงานของเขาในธุรกิจของเขาในเรื่องการเงินการประสบความสำเร็จในชีวิตบางทีที่เขาไม่ได้นึกถึงผู้หญิงอะบางทีไม่ใช่แปลว่าเขาไม่รักเราแต่เพียงแต่ว่าเขาแค่ถูกสร้างมาแบบนั้นเท่านั้นเองแต่ สิ่งที่มันทำให้ผู้หญิงไม่ปลอดภัยมากกว่านั้นคือ เวลาที่ผู้ชายออกไปเที่ยวเออแล้วผู้หญิงอ่ะโทรตามหรือรู้สึกว่าแฟนไม่น่าไว้วางใจ ผู้หญิงโทรไปแล้วไม่รับเพราะคุณออกไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วคุณก็เหมือนรำคาญผู้หญิงแบบโทรมาทำไมคุณอยากมีเวลาส่วนตัวเกิดจากเรื่องเล็กๆแค่นี้แต่จริงๆแล้วแบบหัวใจเขาเริ่มเรียนรู้แล้วว่าแบบมันไม่ปลอดภัยอ่ะมัน unsecure กับชีวิตเขาอ่ะเวลาห่างกันนะมันทำให้เขารู้สึกแบบสั่นคลอนไปหมดอ่ะเขาอยากจะพบคนคนนึงที่เขารู้สึกมั่นใจแล้วรู้สึกว่าหัวใจเขาได้รับการปกป้องแม้แต่ที่ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันเธอต้องการที่ที่ทำให้เธอรู้สึกว่าเป็นที่ของเธอจริงๆคำว่าปลอดภัยเนี่ยมันเป็นคำที่ตอบโจทย์ทุกอย่างสำหรับผู้หญิงแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ชายทำให้เธอปลอดภัยอ่ะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนอ่ะแม้คุณจะมีรักทางไกลคุณจะอยู่คนละประเทศคุณจะอยู่คนละจังหวัดอ่ะผู้หญิงก็จะรู้สึกมีความมั่นคงทางอารมณ์ผู้ชายมีหน้าที่สร้างความปลอดภัยให้กับคนรักนะความไม่ปลอดภัยเนี่ยมันก็รวมไปถึงเรื่องถ้ามันเกิดขึ้นจากเรื่องเล็กๆเนี่ยมันก็จะบานปลายไปถึงเรื่องมือที่สามได้ง่ายๆเลยเนาะอยากให้สร้างรากฐานของความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นบางคนผู้ชายเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้หญิงแฟนเธอถึงไม่เข้าใจเธอทำไมเธอถึงระแวงแต่ก็ไม่ใช่จะบอกว่าผู้หญิงจะใช้สิ่งเหล่านี้มาเป็นเครื่องมือในการเรียกร้องผู้ชายนะคะคุณผู้หญิงทั้งหลายคุณสามารถจะสื่อสารมันทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้นไม่ใช่เอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานว่าฉันจะต้องได้รับในสิ่งที่ฉันต้องการนี่แหละความรักมันถึงมีปัญหาเพราะว่าเราคิดว่าความรักคือที่ที่เราจะเป็นผู้รับไม่ใช่เป็นผู้ให้ถ้าวันนี้เราเรียนรู้ที่เราจะเป็นผู้ให้ความรักเนี่ยมันจะสวยงามมากๆ